วันนี้เราจะมารีวิวหน้ากากฮาโลวีนภาค 6 กัน ที่ส่งตรงมาจากอเมริกาเลย มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง ว้าว อะไรเอ่ย อุ้ย ตกใจหมดเลย แกะออกมาดู หัวไมเคิล แกะยากจริง อ๋อ อยู่นี่ เหมือนของจริง เป๊ะเลย เราสั่งมาจากร้าน Nightmare Toy ดูมีการ์ดมาให้ด้วย ราคาอยู่ที่ 59.99 ดอลลาร์ มาดูกันเลย โอ้ ใหญ่มาก เราจะมาดูรายละเอียดกัน มองไม่เห็นตา ใหญ่มากแล้วก็ ตึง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 